ซีซั่นใหม่ก็มาแล้วนะครับ Operation Defeat พร้อมกับตัวใหม่ทูบาราวนะครับ แต่จะขอระบายถึงซีซั่นที่แล้วนิดนึงนะครับ คือซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันเป็นซีซั่นที่เจอ hack บ่อยโคตรๆนะครับ ทั้งต้นกลางแล้วก็ปลายซีซั่นนะ แต่ว่าแทบไม่ได้ rollback เลยนะครับ คือ Battle R เนี่ยมันแบนช้าไม่พอนะครับ พวกแม่งยังลอยนวลกันเต็มไปหมดเลยพวก hack ทุกคนลองดูนี่ครับ นี่เป็น stat ของคนคนหนึ่งนะ ทุกคนคิดว่ามัน hack ไหม เค ดี สี่จุดแปดหก นะครับ เล่นไปพันกว่าเกมนะฮะ ผมนี่เจอมากับตัวเลยนะครับใน Quick Play คำถามคือมึงรอดมาได้ยังไงพันกว่าเกมนะครับ ในเกมนี้แม่ง hack ชัดเจนเลยนะครับ แต่มันก็เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ แถมมันไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะครับ มาแบบว่ายกแก๊งเลย ซึ่งในอีกโหมดอย่าง Standard เนี่ยก็เจออีกตี้หนึ่งนะครับ ใน rank ก็กดเจออีกตี้ คือมันเยอะมากๆครับ มันมีทุกโหมดแล้วก็ทุกที่จริงๆนะครับ ก็ได้แต่หวังว่ายูบิจะทำอะไรสักอย่างที่มันจริงจังกับเรื่องนี้หน่อยนะครับ นี่ขนาดเกมซื้อนะมันยังเป็นขนาดนี้นะครับ แล้วถ้าข่าวลือที่ว่าเกมมันจะฟรีเนี่ย โอ้โห กูจะไม่กดเจอทุกเกมเลยเหรอก็ขอระบายไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มีของมาขายครับทุกคนก็ขอฝากเสื้อสวยๆ สุดหล่อเท่นะครับ จากทางสังกัดเจลิด้าด้วยนะครับ มีให้เลือกถึง สาม แบบนะครับ แบบแรกเป็นสีดำนะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวนี้สามารถสกรีนชื่อด้านหลังเสื้อได้ด้วยนะครับ แบบที่สองนะครับ สีขาวสุด clean ครับ ลายสวยเหมือน skin Black Ice เลยนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทครับและแบบสุดท้ายคือเป็นเสื้อ hood นะครับ เหมาะกับช่วงนี้นะครับที่เป็นหน้าหนาวก็ซื้อไปใส่กันได้นะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พิเศษเลยนะครับ อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด GawGaBa นะครับ ใช้ลดราคาได้ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดสมัคร Membership หรือ Super Thanks ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ไปรับชมไฮไลท์กันได้เลยครับ Enjoy
ตัวเล็กลอง หน้าประตูตาย
เอาตายหนึ่ง ตายสอง
แล้วลองโพเดียมนะคุณบอย
เออ ล็อกให้อยู่
ตายสาม โอ้วีพีตายนะ อดีเฮียกูสวิงใส่เลย ตายสี่ เหมือนกระดาษจะมีตัวนะ
มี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 ผมยิงมันเนี่ยผมจะมอแบงมันอยู่เนี่ย
Dining เคลียร์ Kitchen เคลียร์
ล้มปะวะ
ผมดู West Main ฮะ West Main เคลียร์อยู่นะ
โอ้พี่บวยแม่งยิงนิ่มเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ยขวาชิดปะ
เดี๋ยวบอมให้
ห้องเล็กห้องเล็กตัวนึง
อ้าว ได้ต่อ
ขอเอ็ดได้ปะ
เขาบอกว่าโตเขาบอกโตไทยเหรอ
โอเค ใช่เพิ่มบอกชั้นสอง
บอมอยู่ไหนอะ
เออข้างบน
อยู่ข้างบนครับ กำลังไปเอาครับ
บอกแล้วนะมันเข้าบอก
ฮาบอฮาบอฮาบอคุณบ๊วยไปเอาไปไปไปไม่รู้ออกมายัง เดี๋ยวไปแพนรอฮะ
อ่า let's go ขอบคุณครับทีม
เหี้ยแม่งแซงกู
จีเจ เอาศพ เฮ้ย โอ้ my god แม่งศพ
โอ้ my god อยู่ขวาเจาะ ต้องผีฝ่ายวะแล้วครับ
แล้วอันแล้วอันอยู่นี่อ่า ไปจะไปกระลาด เจอเจอนะ
ทางซาโก้เลย
อ่าไม่ไม่ขึ้นน้ำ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 มันมาขึ้นน้ำละ
น้ำ หน้าเจาะแล้วขึ้นน้ำดูน้ำคนหนึ่ง
เฮ้ยนะ
น่าจะเข้าแล้ว
โอ้ยเฮ้ยสวิง
น้ำเข้าตัวหนึ่ง
ประตูเข้า
ล่าสุดอยู่ฝั่งแคทวอล์กคือ มีกล้องมีกล้อง
พีพีประตูประตูประตูเข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
งานเข้า
อยู่ในไอทีเข้าเซิร์ฟเวอร์
เข้าไปยัง
เข้าไปแล้ว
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 ยังอยู่ไอทีอยู่ยังอยู่ไอทีอยู่หน้าประตูไอทีซ้าย เข้าแล้ว
กูโดนสปอตวะ
รูโดนนะเพื่อน
ดันยาว สวย
มาด
คม
ิ
อมกริบ
เอาเหลือ
Well played team nice call nice call
โดน โดนไหนวะเนี่ย
ใครใครจะตายใครจะตาย
เสาสองตัวเสาสองตัว
แคบแคบแคบ
ไปอยู่กระดาษกระดาษตัวนึงกระดาษเป็นมิ้ว
เสาใต้หนึ่ง เสาใต้หนึ่ง
แคบ แคบดัน สวย ให้กล้องมาละ
โดนเสาตายยัง
ตายหนึ่ง ไม่ไม่ไม่กูได้ตัวในไซส์
ตายแล้วตายแล้วเข้าเลย
กูอยู่รอนดี้รอนดี้รอนดี้
เจ็บเออหมด
เหี้ยยิงไม่โดนเลย
Well play team
My heart is romantic เปิดหน้าต่างได้ป่ะมิว ไม่ได้
เมนล่าง
ตายสองโอเคช็อคโดนใช่ไหม
เย่ลูกไหนนะ
ใช่ใช่มันเหลือมันเหลือเหลือตัวนึงยังยัง
มันเปิดตัวยัง
เปิด
อุ้ย
วอตตาฟ้าเปิดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยสามตัวสามเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ห้องน้ำ
ดีอยู่ วัดฟ้า
อยู่ในห้องน้
เชี่ยสี่เรียบร้อยไม่ได้รับรสชาติ กินอะไรไม่อร่อยเลยดิทีนี้
มาก็พบว่าเธอรักเก่า เธอมากับคนใหม่รักกันใหม่ฉันก็ควรต้องดีใจส่วนคนเก่าแบบฉันเนี่ยไม่คิดไม่คิดจะมีใครให้ยิ้มก่อนอย่าร้องเด็กร้อยเก่าแล้วเธอนั้นเดินไปฉันไม่ไหวแล้ว
โหล
ไม่ได้แล้ว
มาหิ้วปีก
แล้วเย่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 
ฟรีตัวหนึ่งโอเค
ชุบได้แค่ล็อกห้องน้ำล็อกห้องน้ำชุบได้
ล็อกห้องน้ำไปหน่อย
ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ไอ้เฮ้ยเอ้ยล้ม
สามโห
เมโลดี้ช่วยหน่อย
สามแผ่นตัวหนึ่ง สวยก็ป่ะ สวย สวยครับ
Well played team
เฮีย เอ้าไอ้เหี้ย
Generator เคลียร์
หันมาพอดีอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ผมผมปืนไม่อยู่
ดูกล้องล็อบบี้ให้อยู่
What?
เฮ้ยอยู่หน้าสต็อกสองแผ่นไว้ เป็นอธิบาย
Generator ตัวหนึ่ง generator ออกประตู generator ออกประตู
สองแผ่น
จะบ้าตาย
ประตู generator ตัวหนึ่ง ping เลย ping เลยบอกพี่พายได้ปะรถเหตุ
พี่ไปเล่นไปเราช่วยเพื่อนได้นะ
หน้าไปหน้า generator ละ ออก square
คอร์สคอร์สคอร์ส
บาหน้าตัวหนึ่งบาหน้าตัวหนึ่งเฮ้ยดันดันดัน square
พี่วานคอร์สหน่อยเดี๋ยวพี่เบิร์ดขึ้นสบายเราแล้ว
กระโดดหน้าต่างนะ square
พี่เบิร์ดขึ้นแล้วพี่เบิร์ดขึ้นแล้ว มาสนใจพี่คุณวานอยู่
มันโดดออก
โดดไปตัวนึงโดดไปตัวนึงล้มล้มล้มตัวโดดล้ม
โดดเอ้ากดที่
เตอร์เตอร์ rotate rotate
หลังมาพี่เบิร์ดหลังมา
มาเอ่อมาหน้าสต็อกสองแผ่น
ผมแพนได้นะถ้างั้น
ใช่แพน
ไปแบนฝั่งพี่บวยได้เปล่าเออแพนซิตี้ก็ได้
แพนที่แพนซิตี้ดีกว่า
มีกล้อง generator อยู่ แตกแล้วไม่มา
อ่า generator
สวย
โอเค
ให้ทางมีกี่ตัวไปรวบก่อนปะ
ให้ทำมีตัวเดียว
โอ้แล้วมุม
เท้าเล็กตัวหนึง
เข้า meeting ไป meeting ปิดไป
เมนเมน
แอตติกเอ้ยโทฟี่ตัวหนึ่งโทฟี่ตัวหนึ่ง แผ่นผมนะแผ่นผมนะ
เช่นไหม
พี่เก็บอยู่
พี่เช่นมา
เออ
ต้องเท้าใหญ่
เก็บว่าต่อไป
เท้าใหญ่เท้าใหญ่เท้าใหญ่
อยู่ฮอลเวย์ฮอลเวย์
ใช่ใช่ฮอลเลย
เฮ้ยเท้าใหญ่ตาย
ระวังขาว
ระวังในล็อบบี้
ขาวด้วย
นี่ใช่รองขาวนะ
ลองเมดลอง
Security จะเข้า
ล่างขาวล่างขาวอยู่ท้ายหน้าคือเกียวสวย
สวย
แล้ววิ่งหนีไปไหนเนี่ยวิ่งหนีไปเลย
ว้า
โอ้
ล่างกระลาดตัว จ่อยังกระลาด
เจาะแรกเหรอ แล้วกระลาดเหรอกระลาดไม่เจาะ อีกด้านหนึ่งอ่ะยังไม่เจาะ
ด็อกตายกระดาษตาย
กระลาดเคลียร์อยู่
โซลิดอยู่แล้วโซลิดโซลิดอยู่แล้ว มันรอดีนายแทนแล้วก็ตัว ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว เอาวะ
เรียบร้อย That's mine
อยู่อยู่ท้ายเกาะอยู่ท้ายเกาะอยู่ท้ายเกาะห้องเล็กแล้วก็อยู่ตรงบังเล็ก
ถอยออกมานิดนึงมาเตะ
อยู่ห้องเล็ก
ตายวาเดน
ใช่
หลังเราใส่ไอ้นี่บังเล็กมันตัวนึง
เฮ้ยจะฮอลเวย์ฮอลเวย์ ดันเสาดันเสา
ถอยแล้วถอยแล้วตัวท้ายตัวท้าย ตัวท้ายอยู่ เนี่ยโรเท
สวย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 